รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
น้ำท่วมปีนั้นเนี่ยเราคาดกัน ไม่ถึงว่า น้ำมันจะมหาศาลขนาดนั้น
ค่ะ
และการบริหารจัดการน้ำไม่ได้อยู่ในมือของจังหวัดอย่างเดียว
แล้วแล้วท่านบริหารจัดการยังไงคะ
มัน ในช่วงนั้นเนี่ยก็เลยชุลมุนมากนะครับคือเราไม่มีบทเรียนไม่มี
อืม
ทักษะหรือไม่มีประสบการณ์ทุกคนก็มุ่งที่จะแก้ไขปัญหาประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมพาท่านผู้ชมวันนี้มาที่หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คงมานั่งอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าปีนั้นอุทกภัยใหญ่น้ำท่วมหนัก ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเนี่ยซึ่งอยู่กลางพระราชวังโบราณอยู่ในเขตมรดกโลกแต่ว่าเต็มไปด้วยน้ำน้ำท่วมเหนือนี่นะฮะมันมันเปิดเรียนเปิดสอนไม่ได้เสียหายมากมายก่ายกองนะครับ วันนี้เนี่ยพามา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะท่วมใหญ่ขนาดไหน แต่เราอยากจะคุยถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาอดีตแค่ปีห้าห้าสี่เนี่ยนะครับว่า บุคคลที่ ช่วยเหลือประชาชนทำงานหนักในฐานะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนี่นะครับ ถ้าเปิดโทรทัศน์ดูจะเจอท่านผู้ว่าที่เป็นแขกของเราในวันนี้นะฮะทุกวันทุกช่องทุกเวลา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะคุยกับท่านว่าปัญหาการแก้น้ำท่วมมันมีปัญหาอะไรแล้วก็บังเอิญเดี๋ยวสิ้นกันยายนตุลาคมท่านก็เกษียณราชการแล้วก็อยากให้ท่านมาเล่าอะไรให้เราฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ว่าราชการจังหวัดคนต่อไปหรือคนที่จะดูแลแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ซึ่งจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นของธรรมดานะครับคุณศิริบูลครับ
ค่ะ วันนี้อยู่กับท่านผู้ว่าแล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
คุณวิทยาผิวผ่องครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
หญิงเนี่ยมาเจอกันทุกปีค่ะเวลาน้ำท่วม
ครับ อ่าอ่า ครับครับ
<laughs> เราบางทีก็มาช่วยกันบ้าง มาให้กำลังใจกันบ้างนะคะ ท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่ายังสบายดีอยู่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
คือสามารถมาก เพราะว่าช่วงที่น้ำท่วมมันต้องยอมรับว่าอยุธยาเนี่ยหนักสุดๆจริงๆมานี่แบบ
ครับ
แม่น้ำทั้งจังหวัดจริงๆคือไม่เห็นพื้นดินเลยนะคะท่านผู้ว่า
ครับ ในทะเล
เป็นทะเล
ทะเล
ท่านท่านประเมินไหมคนเดือดร้อนตอนนั้นสักสักเท่าไหร่สองแสนคนค่าเสียหายเท่าไหร่คะตอนนั้น
สองแสนคน สองแสนครับ สี่แสนล้าน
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 ตอนนี้เยียวยาไปได้สักเท่าไหร่แล้วคะ
ครับก็เดี๋ยวนี้ในเรื่องความเสียหายนี่เราฟื้นฟูได้เร็วนะครับ
ค่ะ
โดยความร่วมมือของคนในพื้นที่เองจากความช่วยเหลือจากคนในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับหลายประเทศที่เข้ามาช่วยเรา
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าอยุธยาเนี่ยแม้ว่าปีห้าสี่จะน้ำท่วมหนักแต่เรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องเหมือนเรื่องชีวิตปกติ
ครับ
เราต้องอยู่กับมันได้เราต้องอยู่กับมันได้
ของคนอยุธยาถูกไหมคะท่านผู้ว่า
คุณ
ก็
เดี๋ยวท่านคุณศิริบูลเอาอย่างนี้เมื่อวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
สิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
ผมคุยกับท่านผู้ว่าอยู่สามชั่วโมง
ค่ะ
ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เรื่องถอดบทเรียนจากเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
คือ ไม่ค่อยมีไม่มีอะไรจะถามผู้ว่าแล้วคุยกันสามชั่วโมง หญิงศิริบูลคุยกับท่านเลย
<laughs> ค่ะ
แต่ผมอยากให้ทุยเกล็ดชีวิตท่านที่เจอแปลกๆในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ มันต้องมีอยู่แล้วนะหญิง
อ่าครับ
ครับ
จำได้ว่าคนเดือดร้อนมากขนาดนั้นชีวิตคนมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ท่านท่านเจอที่น่ากลัวที่สุดคือเจออะไร
คือในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือประชาชนเองเนี่ยนะครับข้าราชการนี่ก็ไม่เคยเจอ
ท่านผู้ว่าอยู่แบบนี้มากี่ปีละอยุธยาก่อน
อยู่มาห้าปี
ก่อนห้าสี่
ก่อนห้าสี่สามปีห้าสองห้าสามห้าสี่
อยู่ก่อนก่อนอยู่อยุธยาอยู่ที่ไหนมาก่อน
อยู่สกลนครอยู่กำแพงเพชรอยู่นครสวรรค์
เคยเจอน้ำท่วมแบบนี้ไหมคะ
เจอน้ำท่วมจะไม่รุนแรงขนาดนี้ครับ
อ๋อไม่รุนแรงขนาดนี้อาจจะมีประสบการณ์บ้างเล็กน้อยอ่ะแล้วหลังจากนั้นยังไงนะคะพอ
ครับ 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 พอมาอยู่ที่นี่
พอเจอน้ำท่วม
น้ำท่วมปีนั้นเนี่ยเราคาดกัน ไม่ถึงว่า น้ำมันจะมหาศาลขนาดนั้น
ค่ะ
และการบริหารจัดการน้ำไม่ได้อยู่ในมือของจังหวัดอย่างเดียว
ค่ะ
นะจังหวัดไม่ได้ควบคุมการบริหารการจัดการน้ำเราดูแลได้เฉพาะในพื้นที่เราแต่น้ำที่ที่มันท่วมเราเนี่ยมันมาจากที่อื่น
ครับ
อ๋อมาจากจังหวัดอื่นก็ไหลลงมาเรื่อย
ซึ่งเราไม่ได้ดูแลอ่าซึ่งเราไม่ได้ดูแล
มาจากปากน้ำโพนั่นแหละ
อ่า <laughs> ที่เดิมที่เดิมที่เคยอยู่
ครับ อ่า
ฮะ
นะคะนครสวรรค์นะคะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วยังไงต่อแล้วทำแล้วแล้วท่านบริหารจัดการยังไงคะ
แล้ว ในช่วงนั้นเนี่ยก็เลยชุลมุนมากนะครับคือเราไม่มีบทเรียนไม่มี
อืม
ทักษะหรือไม่มีประสบการณ์ทุกคนก็มุ่งที่จะแก้ไขปัญหาประชาชน
ค่ะ
นี่การที่แก้โดยที่มันไม่มีแบบแผนเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือไม่ได้มีการพูดคุยกันเท่าที่ควรมันเลยทำให้วุ่นวายพอสมควร
ค่ะ <chuckles> เหรอคะเออหญิง
เช่นยกตัวอย่างเช่นสักตัวอย่างนะฮะ
อ่า
ว่าทุกคนมาช่วยกันมันน่าจะเหมือนกับว่าทำมาให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้เร็ว
ฮะ ตอนศูนย์อำนวยการฉุกเฉินเนี่ย
อ่า
ศูนย์อำนวยการฉุกเฉิน
ค่ะ
เขาตั้งขึ้นมา สิ่งที่รัฐบาลอยากทำคืออยากจะช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
ครับ
ก็บอกใครมีปัญหาอะไรนี่มีสายด่วน
ค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ
ยี่สิบกว่าสายเลยโทรไปบอกได้เลย
เข้าไปที่ศูนย์ที่
ค่ะ
เข้าไปที่ศูนย์เลย
กรุงเทพ
อ่า
ครับ
นะครับ
ที่ทำเนียบใช่ไหมคะรู้สึกจะของ
อ่า
ฮะ
ครับที่ที่ดอนเมืองตอนนั้น
ทำเนียบเปิด อ๋อที่ดอนอ๋อดอนเมืองอ๋อศูนย์ศูนย์น้ำท่วมเหมือนกัน
ที่ดอนเมือง อ่าก็เสร็จแล้วก็ก็มีเจ้าหน้าที่มารับสายเจ้าหน้าที่ก็จดหมดเลยใครโทรมาเดือดร้อนอะไรอยากให้ไปรับอยากเอาข้าวอยากได้น้ำอยากได้รถ
<laughs> ค่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่จดหมดเลยจดเสร็จแล้วก็ส่งมาให้อยุธยา
ค่ะ
เฉลี่ยวันละกี่กี่รายฮะที่
อ้าว
อ่า
เขาส่งมาฮะ
อ่าค่ะ
สามสามวันแรกเนี่ยวันละสามพันราย
หุย
วันละ สามพันราย
สามสามพันราย
สามวันเหยียบหมื่นเนาะ
ให้
ครับเยี่ยมหมื่น
ให้คุณวิทยาช่วย
ครับ เสร็จแล้วก็ทางส่วนกลางก็โทรมาส่งโทรมาถามว่า
อ๋อ ไม่ไม่ แล้ว สาม เดี๋ยว สาม วันนี้คือมาจากคนอยุธยาทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับคนอยุธยาแล้วตอนนั้นสองแสนคน
อ๋อทั้งหมดเลยเกือบหมื่น
ครับ
ที่เกษมเส้นซ่านไปนะอยากให้ไปช่วยไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกินไม่มีเสื้อผ้า
เออ เออ อ๋อค่ะ
ไม่มีเรือจะออกมา
ไม่มีเรือ
อ่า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 ค่ะ
สามพันก็ระดมเข้าไปทางนู้นก็จดหมดเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ส่งมา เราก็มาดูโอ้โหบางบางมีบางรายนี่มีแต่ชื่อนามสกุลนะครับ
อ๋อไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเลย
ไอ้รายละเอียดไม่มีเบอร์โทรศัพท์จดมาให้เราส่งมาเราโทรไปไม่ใช่คนนี้อีก
ค่ะ
ครับ
อ๋อตอนนั้น
เพราะมันวุ่นวุ่นชุลมุนนะ
มันวุ่นวายตอนนั้นท่านผู้ว่ามีกองกำลังประมาณสัก สามพัน นายช่วยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็มาเขาที่มาช่วยเนี่ยก็มีภารกิจในแต่ละเรื่อง
เยอะไหมคะคนที่มาช่วย
ไอ้ที่มาอยู่ประจำกับเราช่วยหมายถึงว่าช่วยในส่วนกลางเนี่ยมีไม่ถึงยี่สิบคน ครับ
แล้วยังไง สามหมื่น สาม เออ สามพันต่อวัน
สามพันต่อวัน
เฉลี่ยท่านช่วยเขาได้วันละกี่รายครับถึงพันรายไหมฮะวัน
ช่วยไปได้ อ่ะช่วยไปได้
วันแรกก็โทรส่งมาให้
นี้
สามพันห้าร้อย วันรุ่งขึ้นเขาโทรมาถาม
ค่ะ
ว่าให้จังหวัดรายงานผลการช่วยเหลือประชาชน
ช่วยเหลือ
อ่า
ผมก็เลยตอบไปว่าสามราย
จาก สามพันห้าร้อย
<laughs>
แต่สามพันห้า
เขาตรวจสอบว่าผู้ว่าช่วยไว้เท่าไหร่สามราย
สามราย แล้วยังอยู่ได้จนถึงวันนี้นะเนี่ย <laughs> เก่งมากเลย ไม่แล้วทำไมมันมันยังไงคะ
ผมก็เลยต้องชี้แจงบอกว่าเนี่ยที่จดมาเนี่ยเจ้าหน้าที่จดอย่างเดียวเลยไม่ได้เช็คไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้หามรายละเอียดว่ามันเดือดร้อนจริงไหมมันจำเป็นต้องไปช่วยไหม
ติดขัดตรงไหนอะคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือใครโทรมาก็จดเลยแล้วก็ส่งให้เราเลย
เออนะมันก็เป็น
ครับ
ครับ
ความบกพร่องคือไม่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 ได้เคยมีใครเรียนรู้มาก่อนว่าจะต้องทำยังไง
อ่า ครับ
จดอะไร แค่
คืองาน
ทุกคน
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คืองานท่านผู้ว่าก็ไม่ใช่ว่าจ้องจะมาช่วย
เอาเฉพาะหน้า
สามพันห้าร้อย รายนี้เพราะงานรอบตัวมันก็
ตัวก็มีมหาศาล
มันก็
ครับ
อยู่แล้วอ่
มีอยู่แล้วนะฮะนะฮะ
ครับ
าแล้วแล้วที่ที่สรุปก็คือว่ามีปัญหาเยอะ
งาน
ที่ผ่านมาเจอเคสไหนหนักที่สุด
เคสที่หนักที่สุด
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวหยุด
ครับ
โฆษณาก่อน
อ่ะ ได
นะฮะเคสที่หนักที่สุดก็คือรองนายกบอกจะย้าย
้ได้ค่ะ อ้าวไม่ได้ช่วยชาวบ้านที่หนักที่สุดนะคะ หนักที่สุดคือ
ก็จะย้ายเพราะเรื่องช่วยชาวบ้านเนี่ย
อ๋อละอาเดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
ข้อหาไม่ไปช่วยชาวบ้าน
พักครู่หนึ่งพอดีคนนั้นไม่อยู่แล้ว
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาพบกันมาที่กันต่อค่ะ
มีวันหนึ่งน้ำท่วมที่บางบานนี่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับกำนันก็โทรมาบอกผมว่าให้ไปช่วยหน่อยผมผมบอกเรื่องอะไรมีลุงคนหนึ่งตาบอด
อ่าค่ะ
สองข้างเลย อยู่บ้านอยู่ริมแม่น้ำน้อยน้ำท่วมครึ่งนะแข้งแล้ว
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านไปเข้าไปรับแกออกแกไม่ยอมออก
ค่ะ